สวัสดีค่ะ ญาดากับคุณพ่อนะคะก็มาตะลุยสวนป้าบัวทองแถวเขาวงพระจันทร์นะคะ วันนี้ เรากะว่าจะประมาณเก้าโลนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาพวงแรกลงตะกร้านะคะ
เก็บมะกอกไปสักลูกสองลูก
กะว่า <laughs> เก็บมะกอไปลูกสองลูกนะคะ ตอนนี้ตะกร้านะคะ เต็มเลยค่ะ ยังไม่ ยังไม่ได้เลยตั้งใจมาเอาสักเก้าโลนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอสักพวงที่พ่อถูกใจเลยพ่อพาเดินอ้อมสวนป้าแล้วนะคะ ตามไปกันดีกว่าค่ะ ตะกร้าเราเตรียมมาแล้ว จะเดินตามพ่อไปชมสวนนะคะเลาะเลาะ ปึ๊บ เฮ้ยลำไยไปไหนหมดโอ้อยู่นี่อยู่นี่ วันที่แตกคาต้นแล้วนะคะ ถือว่ากินได้แล้ว เต็มที่แล้วเนี่ย ป๊าดพวงใหญ่มากนะคะ ทำไมใหญ่จัง ตาเอ๋ ใหญ่จริงๆด้วย ยาดาก็หน้าใหญ่นะคะจริงๆ ตอนนี้นะคะ ดูสิ เป็นตาตำส้มตำแซ่บเลย
อร่อยเฉย
พ่อกันไปนะคะ ตอนนี้ไปมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ก็มาเที่ยวสวนป้าได้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับซอยตรงข้ามกับโรงไก่โรงที่สองนะคะ ของซอยเขาวงพระจันทร์ ขวามือนะคะ เขียนป้ายเล็กๆไม้สีน้ำตาลว่า วัดหนองหลวงนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ นู่นมะกอนะคะมะกอเนี่ยน่ากินสุดแหละ เก็บเองนะคะ คนชอบลำไยนะคะก็เก็บเอง ส่วนลูกลอยข้างล่างค่ะ น่าจะได้ เยอะแล้วพอสมควรนะคะ ตอนนี้ยาดาก็ เอามาฝากนะคะ นี่เป็นไง ตะกร้าเราอยู่ตรงนู้น ต้นมะกอมันสูงด้วยเหรอเตี้ย เอาถึงไหมเนี่ยเอามะละกอไปสักสองลูก นี่เอาไปเยอะ เอามะละกอนะคะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ สักสองลูกก็พอนะคะเราไม่ใช่คนขยันปานนั้นนะคะ ลูกเท่านี้ก็ได้อึ๊บ ได้มาสองลูกนะคะ พอแล้ว ไปค่ะ ทีนี้ไปจ่ายตังค์เด้อ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ญาดาก็เก็บคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube ญาดาธันยวีไว้ด้วยนะคะ ญาดาและคุณพ่อก็ขอลาไว้เท่านี้ค่ะ พ่อยังสนุกอยู่ข้างบนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ